อยู่กับช่อง Stand Story EP 3 นะคะ EP นี้เราจะพาทุกคนไปชมเบื้องหลังการซ้อมใหญ่ของคณะสีโกเมนของเรานะคะ
1 2 3 4 5 6 7 8 2 2 3 4 5 6 7 8
นครศรีถิ่นโนรางามวิไล วัดอรุณโด่งดังไกลคนของไทยได้ยนต์ยิ่ง โกเมนเที่ยวไทยนับ1 2 3 4
พร้อมก่อน
หลังจากนี้จะพาทุกคนไปชมบรรยากาศงานกีฬาสีวันจริงกันนะคะ ก็จบไปแล้วนะคะกับทั้ง 3 EP เบื้องหลังการซ้อมสแตนเชียร์และภาพรวมในสี ขอขอบคุณผู้ชมที่รับชมจนจบค่ะ